สวัสดีวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่แปดตุลาคมนะครับ ตอนนี้งานที่หนึ่งผมก็เข้ามาแล้วนะครับเป็นงานรับผู้โดยสารนะครับลูกค้าเราแชทมาแล้วนะครับหน้าตึกอำนวยการวสสค่ะ โอเคครับกำลังไปครับ ปัญหากระเป๋านะครับเราก็ตั้งไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็วางกระเป๋าไว้เลยนะครับเราก็เดินทางไปรับลูกค้านะครับลูกค้าเราก็อยู่ที่วสสนะครับ เราดูหมุดก็ได้นะครับถ้าเราไปไม่ถูกนะครับ
อีกหนึ่งร้อยเมตรที่วงเวียนตรงต่อไปเรื่อยๆ
แต่ถ้า
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปตามวงเวียนสามเข้าสู่ถนนหมายเลขสี่หนึ่งศูนย์แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสี่หนึ่งศูนย์
ได้ได้ครับ ถึงแล้ว รับ กดตังทางนี้ใช่ไหม กรุงไทยใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมก็คอยลูกค้ากดเงินก่อนนะครับลูกค้าบอกว่าขอกดเงินก่อนนะครับเรากดไปที่นะครับออกเพื่อจะไปส่งลูกค้านะครับเริ่มต้น
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปตามถนนหมายเลขสี่หนึ่งศูนย์
ลูกค้าให้ไปส่งที่โรงแรมปาร์ควิวนะครับ แถวแถวโรงแรมปาร์ควิวนะครับ ถนนปิติ ได้ได้
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game,
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
there's no time, feel the pain, the grind, make a change, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings,
ได้ได้ได้ครับเดี๋ยวรอข้างหน้าครับ ตอนนี้เราก็ถึงส่งลูกค้านะครับ ส่ง รอบนี้เราก็จะได้เงินอีกดำเนินการต่อ เราได้เงินทั้งหมดสามสิบสี่บาทนะครับลูกค้าจ่ายด้วย GrabPay นะครับจ่ายด้วย GrabPay เราไม่ต้องรับเงินจากลูกค้านะครับยืนยัน เราก็จะได้ค่ารอบนะครับทั้งหมดยี่สิบหกบาทนะครับ แต่ลูกค้าจะต้องจ่ายนะครับเมื่อกี้สามสิบกว่าบาทนะครับ มาดูรายได้ของเรานะครับรายได้ ยี่สิบหกบาทนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราก็ต้องไปส่งลูกค้าตรงนี้อีกนะครับเดี๋ยว ลูกค้าเรา จะเรียกต่อนะครับเดี๋ยวผม พักกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ ขึ้นเลย ร้านรีไหนนะ ทางไหนทางนี้เหรอ ทางนี้เหรอเส้นนี้เหรอ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไหน ช่วยกดเหรียญให้ด้วยนะเหรียญในแอปอ่ะ แล้วเปลี่ยนเปลี่ยนจากค่าโดยสารเป็นค่าทิปให้ก็ได้ยี่สิบบาท มันจะมีเหรียญข้างล่างเคยกดไหม เข้าไป ใช่ใช่ช่วยกดให้ทุกเหรียญให้หน่อยแล้วก็กดเป็นยี่สิบบาท ขอบคุณครับ
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time.
แล้วให้ผมรอตรงนี้หรือว่ากลับได้เลย โอเคครับ ครับ ขอบคุณครับ นี่ผมก็ส่งผู้โดยสารเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องไปเอากระเป๋านะครับ และก็เปิดรับงานต่อไปนะครับ นี่มาดูรายได้ของผมนะครับ ตอนนี้รายได้ทั้งหมด สี่สิบหก บาทแล้วนะครับ มาส่งผู้โดยสารเมื่อกี้นะครับ ได้เงินไปทั้งหมด สี่สิบหก บาทนะครับ ตอนนี้ผมก็ไปรองานที่สองต่อเลยนะครับ ตอนนี้ได้สิบงานนะครับ ไปเอากระเป๋าก่อนนะครับ ไปกันเลย
Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 No filter, I got no filter.
ตอนนี้ก็เวลา สิบสองนาฬิกานะครับ เอางานเข้าอีกแล้วนะครับ GrabFood นะครับ รอบนี้ แต่รับงานนะครับ กุยช่ายขวัญเมืองนะครับ ออเดอร์ Grab ครับ ที่ที่ที่แคปโอ้
ตื่นเต้นมากเลย ไม่ปกติจะเป็นลูกค้าหน้าร้านแต่พอไปกับทำตัวไม่ถูกกลัวจะไม่ทันกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วพอเราหลังจากนั้นเราก็ ไม่ต้องนะ
ใช่เดี๋ยวพอผมถ่ายรูปมันจะขึ้นอีกแบบหนึ่งที่คอยดูได้ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ ตอนนี้ผมได้อาหารแล้วนะครับเราก็กดทำรายการต่อนะครับทำรายการต่อถ่ายรูปก็ไปเสร็จถ่ายรูปนะครับ
Two thousand years later.